โอเค เกี่ยวกับการเล่นดนตรีของน้องชาย วันนี้ จะมาสอน ทุกอย่าง ก็ สิ่งแรกที่ต้องมีในการเล่นดนตรีก็คือ ซอน ตัวนี้ เป็นซอนอะไรก็ได้ ถ้าเราไม่มีซอนเราจะเล่นดนตรีไม่ได้เลย ต่อมาที่ต้องรู้ก็คือ เกรด การเล่นดนตรีของตัวเอง กด ESC ค้นหาอัลบั้มเพลง กดขึ้นมา เริ่มแรกของผู้เล่นที่ยังไม่เคยทำอะไรเลย ก็ตรงนี้มันจะเป็นที่โล่งๆ เราจะไม่มีเพลงสำหรับเล่น เราต้องไปโหลดมาเอง แล้วก็เกรดของเราระดับของชั้นตรงนี้ มันจะกลายเป็น F เป็นเกรดเริ่มต้น เราต้องหาเพลงเกรด F มาหนึ่งเพลง เพื่อที่เราจะเอามา ทำ quest ก็เพลงที่แนะนำ ที่เราใช้มันเป็นของเพื่อนเราเดี๋ยวนะ จริงๆเพลงอื่นก็ได้แหละเนี่ยเกรด F อะที่มันเป็นเกรด F อะก็โหลดมาได้เลยเนี่ยแต่ละเพลง เพลงนี้ก็ได้หาโหลดง่ายดี นั่นแหละแล้วก็โหลดมาสักเพลงหนึ่ง แล้วก็ NPC ตัวนี้เป็น NPC ขายเครื่องดนตรี ซึ่งเราต้องมีเครื่องดนตรีในการทำ quest ด้วย NPC ตัวนี้จะอยู่ตรงข้างๆคาเฟออน นี่คาเฟออน และ NPC ก็อยู่ตรงนี้ เราก็ซื้อเครื่องดนตรีของมือใหม่ใส่ไปก่อน เครื่องดนตรีของมือใหม่จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ ซื้อใส่ไปทุกชิ้นเลย ซื้อใส่ไปเลย แล้วก็ตอนที่เราซื้อมันจะเข้าไปอยู่ในกระเป๋าของเรา แล้วก็กดคลิกขวาอีกทีนึงแต่ละตัว มันก็จะเข้าไปอยู่ในตัวเรา เรากดอัลบั้มขึ้นมาดูตรงนี้ ดูเครื่องดนตรีที่มี มันก็จะเข้าไปอยู่ตรงนี้ทั้งหมด เรียบร้อยแล้วเราก็เริ่มทำ quest เริ่มจากเวเลียละกัน โอเค หลังจากที่เรามาถึง เวเลียแล้ว เราก็ไปที่ NPC เพื่อรับ quest ก็กด quest รับมาก็ สนทนาทำไมวะ รับมาแล้วก็ไปที่นี่ คุยกับมัน แล้วก็รับ quest อันนี้ด้วย คุยเสร็จแล้วก็รับ quest นี้ quest นี้จะได้ใบอัปเกรด ก็วิธีการผ่าน quest ของอันนี้ก็คือ นี่ quest อันนี้ก็คือนี่ เพื่อคลอยน้องรัก ก็คือการเล่นดนตรี เรากดอัลบั้มเพลงขึ้นมา เลือกเพลงที่เราโหลดไว้ การโหลดเพลงก็คือนี่เข้าไปที่อัลบั้ม แล้วก็พิมพ์ พิมพ์ชื่อเพลง แล้วก็ค้นหา นี่ แล้วก็กดดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะมาอยู่ในอัลบั้มเพลงของเรา กดเข้าไป แล้วก็เลือกนี่ อันนี้ กดเล่น แล้วก็กดเป็นเรื่องเดียว นี่สำเร็จภารกิจ quest กดตรงนี้ออกได้เลย พอเราเสร็จแล้ว แล้วเราก็ ไป ส่ง quest จริงๆกดเดินอัตโนมัติไปเลยก็ได้ ทุกเมืองก็ทำอย่างนี้ เดี๋ยวทำเมืองนี้เสร็จก็รับของไฮเดลต่อ mark จุดก็ไปตรงที่เขา mark จุด แล้วก็รับ quest นี่ เสร็จแล้วมันก็จะได้ item มา เป็นแบบนี้ หนังสือสำหรับฝึกซ้อมของอาทีนี่ กดคลิกขวาปุ๊บ มันก็จะเข้าไปอัปเกรดให้เรา ทำประมาณ 3-4 วันนะ ส่วนตัวของเรา เราทำเวเลีย ไฮเดล คาเพ แล้วก็เป็น กาน่า คามาซิล เดวินคูน นี่ เราทำ6ที่ เราใช้เวลาประมาณ 3 วัน ได้เกรด4มา ของอีก ID หนึ่ง ก็ไปทำแบบนี้เรื่อยๆ เรียบร้อยแล้วก็จะได้ quest มา แล้วก็จะได้เกรด4มา แล้วก็จะเล่นดนตรีอื่นๆได้ ตรงนี้ แบบนี้ เครื่องดนตรีของตัวนี้ก็จะเป็น มือใหม่สีน้ำตาล โอเค